สวัสดีครับในวันนี้นะครับเราก็จะ มาลองกางเต็นท์ใหม่ที่เพิ่งได้มานะครับ ก็คือเต็นท์สนามเดินป่านะครับ Field and Camping รุ่น Eskimo 3 นะครับ ตอนแรกอยากจะให้มาดูใกล้ๆที่ ถุงใส่เต็นท์หน่อยครับ ก็จะเห็นว่าที่ถุงใส่เต็นท์ก็จะมีสเปคคร่าวๆบอกนะครับ ก็คือ ขนาดนะครับ กว้าง 210 เซนนะครับ ส่วนยาวนี่คือ 310 นะครับ 310 นี่ก็คือจะบวกตรงหน้าเต็นท์แล้วก็ตรง เท้าเข้าไปด้วยอีก 120 นะครับ แล้วก็สูง 170 นะครับ นอนได้ 4-5 คนนะครับ ก็กันน้ำประมาณ 3,500 นะครับเท่าที่ดูมาน้ำหนัก 7 กิโลกรัม เรามาดูว่า ในถุงจะให้อะไรมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวิธีการคร่าวๆบอกไว้ให้นะครับ มาแกะด้วยกัน ถุงของสนามเดินป่าจะดีอย่างหนึ่งคือว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝั่งหัวนะครับ ซิปจะถึงตรงนี้นะแต่ฝั่งท้ายที่จะยัดเข้าเนี่ยให้มันยัดเข้าง่ายซิปก็จะเปิดยาวถึงตรงนี้เลย มาแกะไปพร้อมกันเลยนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็จะเป็นส่วนของ เสานะครับ เสาก็จะมีมาให้3ต้นนะครับ เป็น เสาคาน2ต้นแล้วก็เป็น คานด้านหน้านะ เป็นส่วนที่เป็น เถื่ออะไรข้างหน้าอีกต้นหนึ่ง ก็เป็น น่าจะเป็นไฟเบอร์นะครับ เสาไฟเบอร์ ที่สำคัญก็คือว่าสนามเดินป่าจะแถม เสาเทเรสมาให้ด้วยนะครับ2ต้นนะครับ ตรงนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เราไปเก็บตรงนี้ไว้ก่อน แล้วสำหรับในถุงต่อไปก็จะมีสมอบกนะครับ มีมาให้เยอะนะไม่น่าจะต่ำกว่า 14-15 อันนะฮะ แล้วก็เชือกนะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่แขวนของที่อยู่ข้างในเต็นท์นะครับ แล้วก็ตัวเต็นท์ครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็น flysheet นะครับ flysheet แล้วก็เต็นท์นะ เดี๋ยวจะลองกางให้ดูนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ลงสมอ เพราะว่าเรากางบนพื้นปูนเนาะ โอเคของ ตรงนี้นะครับดูนิดนึง ถ้ามีมุ้งครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่มีโลโก้สนามเดินป่าแสดงว่าเป็นข้างหลัง อันข้างหน้าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ข้างหน้าก็จะมีโลโก้ สนามเดินป่า นี่นะครับ ตรงที่เป็นคานสังเกตง่ายๆก็คือ มันจะมีตัวโค้งงออยู่นะครับ เห็นไหม ตรงนี้เป็นคานด้านหน้านะ แล้วก็ วางไขว้ไปก่อน เราก็จะเริ่ม เกาะนะครับแต่ข้างล่าง ก็จะมีเดือยนะฮะเดือยก็แทงเข้าไปแล้ว แล้วก็เกาะไว้สัก ขั้นหนึ่งก่อนจับไปก่อน เราก็จะเริ่ม แตบไปก่อน ตรงกลางนี้เราก็มัด ถือว่าโปร่งมากนะครับ ข้างนอกจะเป็น ผ้าใบนะ บางความเป็นส่วนตัวแล้วข้างในก็จะเป็นมุ้งนะ กันยุงกันแมลงได้นะครับ ก็ออกแบบมาดีมาก ซิปนี้ก็จะมีตัวเชือกไว้คอยช่วยกระตุกนะครับ เลื่อนดีทีเดียวนะครับ แบบสวยทีเดียวมีโลโก้สนามเดินป่าติดด้วยนะ ถือว่าออกแบบสวยครับผมก็ชอบอยู่ อย่างที่บอกว่าครับถ้าเป็นข้างหน้าจะมีโลโก้สนามเดินป่าติดอยู่นะครับนี่เราก็จะมากางปลาชีต่อดีกว่าครับ วันนี้ก็จะมี ตะขอเกี่ยวนะครับเป็นยาง ซึ่งยางนี้มันมีข้อดีคือถ้ามีเจอลมแรงๆมันจะให้ตัวได้นะครับไม่ทำให้ ฉีกขาดนะมันก็จะพลิ้วตามลมได้นะก็เกี่ยวเข้าไปครับ นี้เราจะมา กางเสาทำด้านหน้ากันบ้างนะครับ ทีนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยจะต่างกับข้างหลังคือมันจะมีเดือย อยู่สองเดือยนะ ก็ใส่เข้าไปเดือยตรงนี้ แล้วก็ นี้แล้วก็ใส่เข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วนเชือกเราก็จะผูก 1 2 3 ฝั่งละ3ก็เป็น6นะครับ มีเชือกมาให้6เส้นเนาะก็จะเป็นหน้าต่างเป็น option ถ้าจะผูกเชือกเราต้องหามาเองนะแล้วก็ สมอบกก็จะลงตาม เสา4ต้นนะครับ เสาที่5คือตรงนี้จะให้อากาศมัน flow เข้าด้านข้าง ข้างล่างนะพูดผิด อย่างที่บอกอย่างที่เราเห็นไปครั้งแรกนะฮะ เต็นท์ข้างในนี่จะเป็นมุ้งนะ ตรงนี้มีลูกแก้วแล้วก็มีซิป ให้ดู อย่างนี้นะครับ ขึ้นมาได้ เราจะร้อนถ้าอากาศมันร้อนเราอยากให้อากาศโฟล์เนาะ แล้วก็พับเข้าอย่างเงี้ย เป็นเลย ไป ก็จะเห็นว่าข้างในนี่เป็นมุ้งนะ ระบายอากาศดีครับ ไปดูข้างหน้ากันบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น มีซิปเหมือนกันกับตีนตุ๊กแกเหมือนกัน เปิดได้นะครับ ตัวนี้มันคือ Eskimo 3 Terrace ตัว Terrace ก็คือตัวนี้แหละฮะ เกิดอันไหนที่เราแบบ มีน้ำค้างเบาๆหรือว่ามีแดดนะเรายังไม่อยากมากับเต็นท์เรา เราก็สามารถเปิด terrace ออกมา รับบรรยากาศข้างนอกได้ เสา2ตัวที่แถมมา ก็จะมากางเป็นเทอเรสอย่างนี้ฮะ ประมาณเดี๋ยวจะตั้งเสาให้ดูเป็นเดียวคร่าวๆที่ทางนี้ครับ เป็นไอเดียดึงตึงไว้ไงฮะ แต่ถ้ามันร้อนเราก็อยากจะเปิดตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับมี ตะเข็บกันน้ำแล้วก็มี ตีนลูกแกนะแล้วก็เป็นซิปนะครับ เดี๋ยวนี้ยาวพอเปิดซิปได้ยาวนะฮะ เราจะเลือกเปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไว้นะฮะ สมมติว่าเราเปิดฝั่งนี้แล้วกัน นี่ก็จะสามารถพับเก็บได้ ฝั่งนี้ก็จะเหลือประตูให้เราสามารถเข้าไปได้นะสามารถ เข้าจากข้างหลังได้นะในอีกฝั่งก็ได้นะ ดูด้านหลังจะมี2ชั้นนะครับ นี่ก็จะขออนุญาตเปิดเพื่อให้มันสว่างนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า terrace นะครับ อันนี้ก็ กางไว้ให้ดูคร่าวๆว่ามันกางยังไงนะครับ แต่ผมไม่ได้ลงสมอแล้วเพราะตรงนี้เป็นปูนเนาะ เมื่อข้างหน้ากางไป ตรงนี้ก็จะเป็นร่มนะครับ จริงๆ Eskimo 3 เนี่ยมี สิ่งที่หนึ่งที่แถมมานะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือผ้าใบ ground sheet นะครับ บริเวณด้านหน้าที่ตัดมาเข้ารูปเลยนะฮะ แบบนี้ โอ้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีรุ่นไหนแถมมานะครับเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นมุ้ง2ชั้นเหมือนกันนะครับ เป็นรูปตัวดีนะ เข้าออกง่ายนะครับ อย่างที่บอกครับเต็นท์สูงประมาณ170เรามาดูข้างในของเจ้า Eskimo 3 ตัวนี้บ้างครับ ก็จะมีที่แขวน ตะเกียงไว้ให้นะครับ แล้วก็ที่แขวนสัมภาระที่เราเจอตั้งแต่ตอน unbox ไปแล้ว หน้าต่าง2บานโล่งโปร่งสบายนะครับ ด้านหลังก็เป็นประตูสามารถเปิดออกไปได้นะครับ ถ้าเราเปิดข้างหลัง แล้วก็ถ้าจะให้ระบายอากาศเราก็สามารถเปิดได้ครึ่งบาน หรือถ้าต้องการความเป็นส่วนตัว เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เราก็ปิดไปได้ครับ อย่างนี้ แต่ตอนนี้ขอเปิดไว้ก่อน มีที่ใส่สัมภาระ2ข้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเดินทางไกลๆจะมีพวก ไฟสำรองนะครับ หรือว่าใช้ไฟฟ้าตรงนี้ก็มีซิปเปิด ให้เอาสายไฟเข้ามาได้ ถ้าไม่ใช้แล้วก็ปิดไป พื้นของเต็นท์เป็นผ้ากระสอบ เขาเคลมว่า เคลือบกันน้ำมา2ด้านนะครับ ด้านบนด้านล่าง สูงจาก พื้นนี่ นะครับ ยกขึ้นมาประมาณ คร่าวๆก็ประมาณ 15 เซน 10-15 เซน การตัดเย็บก็ ถือว่าพอรับได้นะครับ อาจจะไม่เนียบเหมือนแบรนด์ ต่างประเทศแบรนด์ดังๆ แต่ก็ในราคา 3,000 กว่าบาทนี่เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆเต็นท์กันดีกว่าครับ สีภายนอกนั้นนะครับ ก็มี2สีนะครับ ก็คือสีกรมกับสีน้ำเงิน และส่วนของเราเนี่ยก็คือ สีเขียวขี้ม้ากับสีเขียว ออก แก่ๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าผ้าของสนามเดินป่าเขาจะสกรีนโลโก้สนามเดินป่านะครับ เนี่ยครับ แล้วก็แผนที่ประเทศไทยเต็มบานเลยนะครับ คือเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ใส่ใจแล้วก็ ทำออกมาผมว่าตรงนี้สวยดีครับ เดี๋ยวเราเดินไปรอบๆดีกว่านะฮะ ด้านข้างก็จะเป็น หน้าต่าง ข้างหลังก็มีประตูอีกบานหนึ่ง เข้าออกได้2ทางนะครับ เวลาไปแคมปิ้งดึกๆเงี้ยเผื่อ ดื่มน้ำมะตูมเยอะอยากจะออก มาเยี่ยวไม่อยากจะรบกวนคุณแม่บ้านก็ นอนคนละฝั่งก็ออกฝั่งนี้ก็ได้นะครับคุณแม่บ้านนะฮะ เดินมารอบๆนิดนึงตอนนี้ถ่ายกำดึกนะฮะต้องเปิดไฟช่วยนะ นี่ฮะชอบมากเลยครับที่สกรีนโลโก้ แล้วก็แผนที่ประเทศไทย รู้สึกว่ามันสวยดีนี่ฮะ มาดูมุมนี้จะยิ่งเห็นว่าเต็นท์มันเหมือน บ้านของชาวเอสกิโมมาก จากมุมนี้ฮะ ผมว่ามันสวยทีเดียวครับถูกใจมาก ไงฟูชอบไหมฟูชอบเต็นท์ใหม่นี้มากเลยนะฮะ ก็มาสรุปดีกว่านะครับสำหรับ เต็นท์สนามเดินป่า Eskimo 3 นะครับก็ สำหรับผมคิดว่า มันคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้อีก ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากสเปคที่ให้ เยอะขนาดนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเต็นท์ที่มีขนาดกว้างนะครับ 2.1 คูณ 2.1 เมตรแล้วก็ทะเลข้างหน้าที่รวมเป็น 3 เมตรกว่านะครับส่วนสูงที่สูงถึง 170 นะฮะ การออกแบบที่สวยงามแล้วก็โล่งโปร่งสบายนะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับ ก็มีบ้างที่การตัดเย็บก็อาจจะไม่ได้สู้งานของต่างประเทศหรือว่าเต็นท์แบรนด์ดังๆเนาะแต่ว่าโดยรวมกับราคาที่จ่ายไปก็ คุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้นะครับโดยเฉพาะการออกแบบ ตามชื่อมาเลย Eskimo Terrace นะครับมันมีลักษณะคล้ายๆกับบ้านของชาวเอสกิโม แล้วก็ยังมี terrace ด้านหน้าที่ กันความเป็นส่วนตัวแล้วก็กันแสงตอนเช้าได้ดีนะครับสำหรับเงินที่จ่ายไปนะครับคิดว่า ในราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ขอบคุณครับ